ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้า อิทธิฤทธิบุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์ สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนา จะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชินได้ยินแต่คำเยินยอ พวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลีย เปลี่ยนดำเป็นขาว เปลี่ยนขาวเป็นดำ อำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจบนความทุกข์ยากของผู้คน ประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรม โหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้อง สมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตย ประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจ ส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน กิโยติน กิโยติน กิโยติน
สวัสดีครับ
กิโยตินบั่นคอศัก
ท่านผู้ฟังนะฮะ ก็ไม่ได้พบกัน นานนะ ก็ทิ้งช่วงไว้นาน คือผมไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่จะต้องผลิต YouTube หรือออกมาพูดเหมือนนักพูดคนอื่นหรือวิทยากรคนอื่นนะฮะ เป็นนักพูด ที่อยากแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของมนุษย์ชีวิตของความเป็นอยู่ของ คนไทยนะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยๆก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งที่เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ หรือมีคนชอบหรือไม่มีคนชอบก็ทนฟังกันก็แล้วกันนะฮะอะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็พยายามที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆที่เราเรียนรู้มานะตลอดชีวิตนะฮะอะไรที่มันมันดีนะก็เก็บเอาไว้ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยมีหลายคนก็ผมเชื่อว่ามีหลายคนไม่พอใจมีหลายคนไม่ชอบใจนะ วันนี้เอาสั้นๆนะครับก็โอเคเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอีกแล้ว ช่วงนี้ผมฟังดูเรื่องการเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยสะดุดหูเท่าไหร่นะอะไรที่มันเป็นมุมมองที่อยากจะแนะนำผมก็จะแนะนำนะเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเพิ่งมาตาสว่างเพิ่งเรียนรู้นะโดยเฉพาะในช่วงที่มีทั้งคน ชอบพรรคนี้บางคนเกลียดพรรคนี้อะไรทำนองนั้นเนี่ย บอกตามตรงว่าผมเห็นใจนะสิ่งใดที่พวกคุณอยากได้แล้วคุณไม่ได้เนี่ยผมเข้าใจนะสิ่งใดที่พวกคุณชอบพรรคนี้แต่พรรคของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะผมก็เข้าใจนะคือเรื่องมีอยู่ว่า ร่วมยี่สิบปีที่ผมพูดมาเนี่ยพูดมาเรื่องเดียวกันไม่มีเปลี่ยนนะยังไงอย่างนั้น ผมบอกตามตรงว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่พิลึก มันแปลกนะโดยเฉพาะการใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องเรียกว่าการใช้นะพยายามใช้ใช้ใช้กันแต่ไอ้ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันคือระบอบเผด็จการผมบอกตามตรงว่ายังไงมันก็เป็นเผด็จการเพราะตราบใดที่ประชาชนไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ใช้อำนาจหรือไม่ใช้เสียงไม่ได้ใช้เสียงของตัวเองเนี่ยมันคือระบอบเผด็จการ นอกจากนี้ยังมีองค์กรอิสระยังมีองค์กรต่างๆที่ตั้งกันขึ้นมาเพื่อควบคุม พฤติกรรมนักการเมืองเพื่อเพื่อควบคุมพฤติกรรมประชาชนเนี่ยผมผมถือว่าประชาชนอยู่ในกรอบเกินไปประชาชนไม่มีสิทธิ์มากกว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ พยายามที่จะใช้สิทธิ์กดขี่ข่มเหงประชาชนในชาติพยายามที่จะใช้สิทธิ์กดกดขี่ข่มเหงนักการเมืองหรือภาคการเมืองเท่าที่พวกคุณเริ่มที่จะเห็นฟังให้ดีนะพวกคุณเวลานี้พวกคุณเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยสิ่งที่พวกคุณอยากได้มันก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ พรรคการเมืองที่คุณเลือกเข้าไปแล้วเนี่ย แทนที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทันทีนะตามที่เสียงของประชาชนเลือกเข้าไปแต่พรรคการเมืองของคุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรจึงไม่มีสิทธิ์ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความเป็นเผด็จการนี่คือคำตอบครับนี่ไงเผด็จการสวตั้งขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ คุณไปโทษแค่สวสวสวตั้งขึ้นได้มันก็มาจากไอ้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญที่พวกคุณลงโหวตลงประชามติกันให้ใช้น่ะนะมันมายังไงอ่ะ พวกคุณน่ะเป็นคน นำมาใช้เองไอ้กฎกติกาที่มีสวเลือกนายกเนี่ยพวกคุณนำมาใช้เองเพราะไอ้ระบอบที่มันมันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีโครงสร้างที่เป็นระบอบเผด็จการ นะ คุณต้องโทษที่รัฐธรรมนูญและคุณต้องโทษที่พวกคุณที่คุณ ลงประชามติ ทำให้มีโอกาสได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบที่กำลังใช้อยู่เนี่ย มันเป็นเผด็จการ ถามว่ามันเป็นเผด็จการไหมมันเป็นเผด็จการ ถามว่าเมื่อมันเป็นเผด็จการแล้วมันเกิดความเห็นชอบของประมุขไหมประประเทศไทยเนี่ยระบอบประชาธิปไตยที่มีประมุขและมีประมุขเห็นชอบลงนามเซ็นชื่อว่าเออโอเครัฐธรรมนูญนี้ฉบับนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ประมุขต้องเห็นชอบเห็นดีเห็นงามทุกอย่างทุกส่วนทุกมาตรานะ ทุกเรื่องที่มันเกิดระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยปีหกสิบเนี่ย พระมหากษัตริย์เห็นชอบ ลงพระปรมาภิไธยเห็นชอบเพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเห็นชอบทั้งประชาชนเห็นชอบทั้งกษัตริย์เห็นชอบนะทั้งๆที่มันไม่ดีแต่พวกคุณก็นำมาใช้ นำมาใช้ วันนี้ไปโทษใครอ่ะ คุณโทษใครคุณไปโทษสวเหรอสวคือมันตัวละครส่วนหนึ่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญแต่คุณใช้รัฐธรรมนูญ คุณไปด่าสวแต่คุณไม่ด่ารัฐธรรมนูญคุณต้องด่าไอ้รัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้ฉบับนี้มันเอามาใช้กันได้ยังไงมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันเป็นรัฐธรรมนูญแบบเผด็จการ นะ เอาละนี่คือเรื่องรัฐธรรมนูญ เอาสั้นๆเอาหลายๆเรื่อง ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยนะพรรคก้าวไกลผมต้อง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 พูดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับการเลือกตั้งแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะไม่ได้เป็นนายกตามที่พวกคุณเนี่ยอยากจะให้หัวหน้าพรรค ก้าวไกลนายพิธานะเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้คือเสียงส่วนใหญ่ วันหลังเนี่ยผมเดี๋ยวว่างๆผมผมจะนำ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมถึงมีเสียงส่วนใหญ่ ที่มาของเสียงส่วนใหญ่ที่มาของเด็กออกไปชุมนุมเนี่ยผมผมจะพูดให้ฟังว่ามันที่มามันคืออะไรมันเกิดจากอะไรนะมันต้องมีที่มาถ้ามันไม่มีที่มาเนี่ยนะ มันเกิดจากเสียงของของของใครทำไมถึงออกกันพากันมา เลือกพรรคก้าวไกลทั้งทั้งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยที่กลายแปลงกายมาจากพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะ ทีนี้ เราต้องมาพูดว่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาอยากให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาล ทำไมเพราะอะไรเพราะเขาเบื่อพรรค ทหารเขาเบื่อไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเบื่อเขาเบื่อหน้า คือแปดเก้าปีเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยนะ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติเลยมีแต่สร้างหนี้เข้าไปโกงกินชาติบ้านเมืองกัน ใช้โอกาสตรงนี้โกงกินชาติบ้านเมืองโดยที่ นะประชาชนเห็นแล้วเนี่ยเขาเดือดร้อนเขาเห็นแล้วว่าไอ้ไอ้ไอ้พรรครัฐบาลชุดประยุทธ์ทหารชุดเนี่ยมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยมีแต่สร้างความเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนเขาจึงเบื่อหน้าเขาเกลียดขี้หน้าไอ้พรรคพวกนี้ที่ส่งส่งประกวดใครพรรคพรรคพรรคทหารเนี่ยส่งโดยรัชกาลที่เก้าที่เขา เซ็นลงพระปรมาภิไธยให้เข้ามายึดอำนาจนะ ปีห้าเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจแล้วก็มีการเลือกตั้งแล้วก็เซตกันขึ้นมาว่าพลเอกประยุทธ์นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นสสนะเข้ามาเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีได้เขาเซตกันไว้เรียบร้อยเลยเพื่อให้มันเป็นเผด็จการเพื่อให้มันสืบอำนาจแบบต่อเนื่องนะนี่คือที่มาของมันทีนี้ไอ้รัฐบาลทหารเนี่ยไอ้รัฐบาลเฮงซวยเนี่ยที่บริหารประเทศมาแล้วเนี่ยนะแปดเก้าปีเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยคนเขาเบื่อคนเขาเดือดร้อนประชาชนไม่มีกินเขาเดือดร้อนคนยากคนจนเดือดร้อนนักธุรกิจลงทุนมันก็ไม่ประสบความสำเร็จมันเดือดร้อน มันต่างกับนายกรัฐมนตรีคนเก่าๆที่เขาสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติมันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นพรรคก้าวไกลจึงเป็นทางเลือกใหม่โดยเฉพาะ ช่วงโค้งสุดท้ายที่มีการเลือกตั้งเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ไปเอาใจนักนักเรียนที่ออกไปชุมนุมว่าจะเข้าไปแก้ไขกฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองทำให้ประเทศชาติเนี่ยเกิด เกิดมีมิติของความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น คือพูดง่ายๆก็คือมีโครงการที่จะไปชนกับ ในหลวง พรรคก้าวไกลมีโครงการที่จะไปลดอำนาจในหลวงก็คือพูดง่ายๆ พรรคก้าวไกลนี่ก็เปรียบเสมือนพรรคที่ล้มเจ้าอ่าเราต้องเรียกว่าพรรคล้มเจ้านะ คือพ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 อมีมีมีวัตถุประสงค์ที่จะ แก้ไขปัญหามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงอย่าแก้ไขปัญหาอย่าแก้ไขบทบาทของในหลวงอย่าให้ในหลวงทำอะไรมากไปกว่านี้อยากให้ในหลวงเนี่ยทำอะไรอยู่ในกรอบของกติกาก็เลย มีความประสงค์ที่จะแก้ไข กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ ผมจึงเรียกว่าพรรคนี้คือมีเจตนาล้มเจ้าเมื่อเจตนาล้มเจ้าแล้วแก้ไขกฎหมายของในหลวงแล้วเนี่ยผมถามว่าองคาพยพของในหลวงทั้งหมดเนี่ยข้าราชการเอ่ย องค์กรอิสระที่ในที่ที่ลงพระปรมาภิไธยเซ็นแล้วก็ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยถามว่าคนพวกนี้เนี่ยเกิดจากใคร เกิดจากทหารสวเกิดจากอะไรทหารองค์กรอิสระเกิดจากใครทหารเขาแต่งตั้งมาทั้งนั้นเลยเขาแต่งตั้งคนของเขาแต่งตั้งแต่งตั้งเครือข่ายนายทหารยุคของเขาเข้าไปทำหน้าที่ทุกตำแหน่ง เมื่อองคาพยพองคาพยพเนี่ยเขามีความเห็นว่าไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีเจตนาที่จะลดบทบาทอำนาจของในหลวงเนี่ยคือพรรคล้มเจ้าเนี่ยถามว่ามันไปรอดไหม มันไปรอดไหมมันไปไม่รอดเมื่อไปไม่รอดนะเขาก็มีการกีดกัน กีดกันพรรคการเมืองพรรคนี้ทำอะไรก็ได้อย่าให้มันไปถึงถึงที่สุดทำอะไรก็ได้อย่าให้ไปถึงที่สุดเพราะนั้นเนี่ยบทสรุปมันจะออกขึ้นมาว่า ตราบใดที่ยังมีสถาบันกษัตริย์มันจะไม่มีพรรคก้าวไกล ถ้ามีพรรคก้าวไกลมันก็ไม่มีสถาบันกษัตริย์นะ ฟังให้ชัดนะคนที่เป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณทำใจไว้ได้เลยว่าตราบใดที่คุณอยากให้พิธาเป็นนายกเนี่ยมันก็ต้องไม่มีในหลวง ถ้าตราบใดที่ยังมีในหลวงมันก็ไม่มีไอพิธาเนี่ยที่จะเข้าไปเป็นนายกนะ และก็ไม่มีพรรคก้าวไกลที่ไปเป็นรัฐบาล สรุปสรุปง่ายๆให้ฟังแค่นี้เข้าใจกันหรือยัง อย่าเพิ่งโกรธ เข้าใจกันหรือยังเนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆเลยถ้า มันมีเจตนาที่จะเข้าไปแก้ไขกฎหมายของในหลวงเขาเนี่ยตราบใดที่มีในหลวงไม่มีนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนและ ถ้าตราบใดที่ยังมีในหลวงมันก็ไม่มีไอพิธาเนี่ยที่จะเข้าไปเป็นนายกนะ และก็ไม่มีพรรคก้าวไกลที่ไปเป็นรัฐบาล สรุปสรุปง่ายๆให้ฟังแค่นี้เข้าใจกันหรือยัง อย่าเพิ่งโกรธ เข้าใจกันหรือยังเนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆเลยถ้า มันมีเจตนาที่จะเข้าไปแก้ไขกฎหมายของในหลวงเขาเนี่ยตราบใดที่มีในหลวงไม่มีนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนและดีไม่ดีจะไม่มีพรรคก้าวไกลด้วยเพราะนั้น พวกคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณต้องต้องยอมรับมัน คุณต้องยอมรับมัน สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความต้องการของพวกคุณเมื่อคุณต้องการที่จะแก้ไขกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณมีเจตนาชัดเจนเลยนะ คือผมบอกบอกบอกแล้วว่าไอ้การล้มเจ้าหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยคุณต้องให้เวลากับมันคุณคุณต้องมาสอนอย่างที่พวกเราอยู่ที่อยู่ต่างประเทศสอนนะอะไรคือข้อบกข้อบกพร่องอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีอะไรคือผลเสียของประชาชนอะไรคือความยุติธรรมที่มันถูกทำลายอะไรที่มันเนี่ยสอนอย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกค่อยๆให้ความรู้ไปค่อยๆให้ความรู้ไปวันหนึ่ง มันก็ประสบความสำเร็จวันหนึ่งผมบอกตามตรงว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ไม่ใช่ ยุคปัจจุบันนี้ผมเชื่อเลยกันว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงการปกครองมันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากหนึ่งมันมีคนสองกลุ่มคนสองฝ่ายที่หนึ่งคนยังรักษาระบอบกษัตริย์เอาไว้เพราะอะไรเพราะมันยังมีผลประโยชน์อยู่พ่อค้านายทุนก็มีผลประโยชน์ข้าราชการทุกวันนี้มันก็มีผลประโยชน์มันมีสามารถโกงกินชาติบ้านเมืองได้โกงกินยกงบประมาณต่างๆที่มันจะตั้งขึ้นมางบประมาณแต่ละปีเนี่ยผมถามว่าไอ้ข้าราชการที่มันไต่เต้าขึ้นมาจากระดับล่างถึงระดับสูงพอมันเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วเนี่ยนะมันก็อยากโกงกินมันก็มันก็อยาก ตั้งงบประมาณต่างๆเพื่อที่จะโกงกินชาติบ้านเมืองซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยมันมันเป็นการถ่ายทอดในแต่ละยุคแต่ละรุ่นเพื่อได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นโกงเข้าไปโกงโกงเกิดจากอะไรก็เนื่องจาก สถาบันกษัตริย์ เขาเก็บพวกทหารพวกนี้เอาไว้โกงเขาเก็บเอาไว้เป็นเป็นเครื่องมือเขาเก็บเอาไว้ป้องกันเขา สร้างความมั่นคงให้พวกเขา นะ มันจึงมีไอ้ข้าราชการพวกนี้เอาไว้เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้าราชการกับสถาบันกษัตริย์เขาคู่กันเขาอยู่คู่กันถามว่าใครจะมาคิดแก้ไขใครจะมาคิดจะล้มเจ้าเนี่ยไอ้พวกนี้ออกมาแน่นอนเลย คนที่ได้ผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์ออกมาพ่อค้านายทุนออกมา สื่อสารมวลชนที่ได้ผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์ออกมาออกมาปกปกป้อง เพราะนั้น พรรคก้าวไกลเนี่ยถึงคุณจะคิดถูก คุณจะคิดเนี่ยคิดเหมือนผมเนี่ยคิดถูกแต่เวลาที่คุณคิดเนี่ยมันเร็วเกินไปและคุณท้าทายกับสถาบันกษัตริย์เขาซึ่งพวกคุณเนี่ยอยู่ในประเทศไทยพวกเราเนี่ยอยู่ต่างประเทศพวกเราเนี่ยสามารถพูดได้พวกเราเนี่ยพูดให้ความรู้ได้ ได้แค่นั้นส่วนจะล้มเจ้าไม่ล้มเจ้ามันเป็นขึ้นอยู่กับประชาชนที่อยู่ในประเทศชาติว่าพวกคุณตาสว่างกันหรือยังพวกคุณเอากันหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลคิดจะแก้ไขปัญหาเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ย คำตอบของมันคือคิดถูกแต่ มันยังไม่ถึงเวลาแต่ มันไม่ไม่ถูกกาลเทศะซวยไป ปากไม่ดีโง่เองซวยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตของพวกคุณทุกคนเนี่ย ไปไม่รอด คุณต้องคิดใหม่แก้ใหม่หาวิธีการใหม่ ไม่ใช่วิธีการแบบนี้การเมืองมันช่วยอะไรให้แก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้มันต้องประชาชนเท่านั้นที่เขาพร้อมใจกันเพราะประเทศชาติมันของเป็นของประชาชนทุกคนคุณต้องให้ประชาชนทุกคนเนี่ยก็เห็นพ้อง เห็นพ้องว่าอะไรที่มันควรจะทำอะไรที่ควรจะแก้ไขไม่ใช่มีคนใดกลุ่มหนึ่งอย่างกลุ่มก้าวไกลหรือคน เสื้อสีส้มนี่ลุกขึ้นมาแค่นั้นนะคุณคุณพร้อมหรือยังผมถามว่าพวกคุณพร้อมหรือยัง นะ ผมจะสรุปให้ฟังนะ เมื่อมันไม่พร้อมมันมีปัญหาเกิดขึ้นวันนี้คุณต้องหารัฐบาลของประชาชนเข้าไปอยู่ในสภาก่อน เข้าไปเป็นรัฐบาลก่อนคุณอย่าปล่อยให้ทหารมันกลับมายึดอีกนี่วิธีการแก้ไขอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดว่าไอ้พรรคนี้ไปรวมกับพรรคนั้นอย่าไปคิดเลยเถิดมาทำไมพรรคนี้ไม่มารวมกับกับพรรคก้าวไกลคุณจะให้มันตายตายตายทั้งทีมเหรอ แค่นี้ยังไม่มีปัญญาเลยแค่นี้ยังซวยพรรคเดียวเลยคุณจะให้ซวยทุกพรรคเหรอแล้วประชาชนทำไงอ่ะ ฮะ สรุปนะเดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังง่ายๆนะ ถ้าตราบใดมีพิธามีพรรคก้าวไกล สถาบันกษัตริย์ไม่มี แต่ถ้าดาบตราบใดยังมีสถาบันกษัตริย์อยู่แบบทุกวันนี้มีกองทัพมีทหารมีข้าราชการอยู่แบบทุกวันนี้รับรองว่าไอ้พิธามันไม่ได้เป็นนายกหรอกและพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอก เมื่อเมื่อผมสรุปอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณอย่าโกรธ คุณมองหาวิธีการอื่นไปได้เลยคุณคิดแนวทางอื่นได้เลยนะคุณไม่ต้องมาคิดแนวทางแบบนี้แล้วก็จะพยายามที่จะมั่วพยายามที่จะตะแบงพยายามที่จะ โกรธพรรคนู้นโกรธพรรคนี้เขาทำไมไม่เป็นพวกเราทำไมถึงทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าพานดิ คุณทำอะไรกันไว้แล้วคุณไม่คิดเหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ย แม่งโง่ชิบหายเลยเอาละเอาแค่นี้ละนะสวัสดีนะสรุปแล้วนะสรุปเลยว่าพวกมึงโง่ชิบหายเลย สวัสดีครับ